อร่อยโดยไม่ต้องปรุง
สบายดีนะคะ
ปรุงอีกแซ่บบ่ แซ่บอร่อยได้กินยังลูก มีเพิ่นบ่ทันมา
เขามากินเฝอ เฝอปลา เฝอปลาบ้านข่อยบ่มี
ของเย็นตาโฟก็น่ากิน เหลือลวกจิ้มแล้วก็อะไรอีก
เฝอปลาบ้านเฮาบ่มีเนาะ หลังจากที่เที่ยวมา
คุณหมาเบิ้ลได้นะ
ร้อย ร้อยเป็นยังไงอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมจ้า
พอย บ่ทันกินเอาพอย กินแต่ลูกชิ้นไปแล้วไง เออ
อร่อย หลังจากที่ไปเที่ยวมาเที่ยวส้มเบิ่งเครื่อง
ครับ
เครื่องปั้นดินเผา ออกมา มาหาประทานอาหารกินเฝอหรือว่าก๋วยเตี๋ยวปลา ร้านก๋วยเตี๋ยวปลา แซ่บ บ้านข่อยบ่มีเด้อ บ้านข่อยมีแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมู อ้าวแนมเลยนะ <laughs> บ้านข่อยบ่มีเด้อแนมเลย <coughs> ถามอีร้อยดูเคยกินอยู่บ่ และครับ
มานั่งใกล้ๆเนี่ย มามา มานั่งใกล้ๆเนี่ย ถอยมา
เอามาเอากระสิไปสดกัน
มามามา มาแพง
จ้า
อยากกินแซ่บยิ่งก็เมาไปนี่แหละแมวกัดแบบนี้ เนาะ เนาะอร่อยเนาะ
ร้านโล่งโล่งสบายเย็นสบายสะอาดสะอ้าน บริการดี
ขึ้นมาได้เอามาให้ป้า
สาขา ป้าสาขาเสาหา แพง เหลือตาไปแบบไปเห็นสาขาเสาหา นึกว่ามีห่านเดียว <laughs> สาขาเสาหา เอ้ยแปลว่ามีเสาหาห่านบ่
โอ้ยสาขาก็
นะสาขาเสาหาน่ะ
มีแฟรนไชส์
โอ้มีหลาย
เขามีทั่วโคราชเนี่ย
โอ้ ห่านนี้เป็นสาขาเสาหา
ไอเราก็เกิดเนาะ แทนที่จะดูโบชัวเขานั่นน่ะ
โอ้เพิ่งจะเห็น
ไอเราก็ซื้อบ้านนอกเข้ากรุง
<laughs> โอ้ย นี่เนาะ
นี่เส้นปลาเย็นตาโฟครับ
โอ้ บ้านนอก บ้านนอกเขาเมืองพี่น้องบ่ได้เบิ่ง เส้นเส้นเส้นปลา
วัดยังไงลูก เอ้ยชิมดูลูกวัดวัด
ต้มยำ
กำลังกิน ไม่อิ่มไหม มาหลาย
ชมแพงมีตำปูเลย มีตำปูเลย ลูกชิ้นลวกจิ้มอ๋อ
ตำปูด้วยป่ะ
ลูกชิ้นลวกเอื้อย
เอออาหารเขาหลากหลายเนาะ เกี๊ยวกุ้งก็น่ากิน
เส้นปลาน้ำใส มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ร้อยในใส่ของอีร้อยนะ
เออกินกับบอสสองคน มาแล้วค่ะ
แต่อันนี้ใช้แกว่าจะสุดท้าย โอ้ยเห็นว่าบอสสกอนเอกเอาบ่วงให้หน่อย
มาแล้วค่ะใช้ของอีก
คือบัวสั่งคนละถ้วยกับน้อง
โอ้คืองามแท้ เอาถ้วยเดียวกันแหละมันจะกินบ่เบิด
ว่าว่าจะสั่งถ้วยน้อยๆ
ค่ะ
ไม่ทำหรอกลูกทำทุกปี นี่มาเก็บแต่บ้านเฮา
สุขสบายดีนะคะสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน กลับมาจาก กลับมาจาก ไปเบิ่งเครื่องเป้า
เครื่องเป้าถ้าเขาว่าว่าเอาเครื่องเป้า
เครื่องปั้น เครื่องปั้นดินเผา แล้วก็พาน้องบูมไปเบิ่ง ไปห่างไปเดินห่างน้อยหนึ่ง
ไปกินไอติม
ไปกินไอติมอยู่เซ็นทรัลบ่เคยเห็นจักเถื่อ ก็เลยไป บ่เคยเห็นอัน เซ็นทรัลอยู่โคราชนะนะ แต่เซ็นทรัลอยู่บ่อนอื่นก็เห็นอยู่ <laughs> แต่ว่าน้องบูมบ่ทันเคยเห็น
เห็นอยู่ห่างบ่ค่อยเข้า
บ่เห็นผ่านๆบ่ กลับมาบ้านมาเฮือนเฮ็ดกินแลงเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ซับมาคุงสิตำตำส้มตำ <laughs> ซื้อพอดีแวะตลาดซื้อ มกไก่มาแล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับว่าเมาขนาดเด้
แปดห่อวะ
<coughs> ท่านอยู่บ้านเฮานี่ครับ บ่อยากซื้อดอกอันนี้ซื้อปีนี้บ่ได้หิวมา
นี่เนี่ย
<coughs> บ่ได้หิวข้าวสารมานะ
ข้าวกำ
อืมแค่แม่นหิวมาแล้วก็บ่ได้ซื้อดอก ปีก่อนนี่หิวมา หิว หิวมอนมา <laughs> หิวมอนมาสองหน่วยปีนี้ ก็เลยตัดข้าวสารออกซะแพงบัดหิวล่ม หิวล่มกับหิวจิโร่ เมื่อผู้แลสิอัน เบิ่งว่าได้หยังแหน่เนาะโอ้ย ได้ให้ป้าเมานะได้ให้
ข้าเมื่อบัดแห้งอุบาทกว่าเก่า
ป้าเมาได้ให้
ข้าเมื่อบัดสิเบ้า
<laughs> มาฮอดโคราชมาได้ให้ <laughs> ให้สิเบื่อใส่ปลาแดกโอ้โคตรงามเลย
ข้าเมื่อว่ามีแห้งและเบาแล้วว่าอันเอาล่มกับอัน เอากล่องโฟมออกบัดแห้งเพิ่มจักสิมันจักลัง
ได้ให้กับได้เกิบ ขึ้นไปห่างนะได้เกิบคู่หนึ่ง ไปไปเที่ยวบ่อนอันเครื่องเครื่องปั้นดินเผาน่ะได้ให้ ได้ให้กับใจกันเออ กะสุดมกสุดใจแล้วเนาะของมาพ่อให้ มาพ่อเครื่องงามแต่ว่า คันอยู่บ้านน่ะดูทางเพิ่นสิอัน โฮมเงินมาซื้อนะแนวเพิ่นอยากได้แต่นี่มันไกล มันไกลก็เลยแบบคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกอยู่
ไปกับเอาโหลดมาบ่เนาะฮอดกรุงเทพ
ก็เลยได้แต่ให้ปลาแดก
ฮอดโคราชก็บ่เอาโหลดมาบ่บ่
กับเจกันเจกันใหญ่แล้วเป็นเจกันหน่วยพอดีงามแหละ หน่วยปุ้งปุ้งนั่นแหละพอดีงาม เอาไปซื้อไปเก็บไว้เป็นที่ระลึกว่ามาเที่ยวโคราชนะ มาโคราชนะได้ยังเมื่อ เป็นที่ระลึกเด้ อันความเฮาได้มาเนาะเพื่อเฮา เพื่อเฮาบ่ได้มาก็มีได้พี่น้องมันบ่แน่บ่นอนเด้อ
อืม
อืม บุญหลายสายยาวได้มาเห็นได้มาพบมาพ้อ ได้มาหาเอื้อยนี่กะ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณเอื้อยเพิ่นอุปถัมภ์ค้ำสู้พี่น้องขอบคุณขอบคุณผ่านช่องเด้อแต่สำหรับส่วนโตน่ะขอบคุณตลอดนั่นแหละ เอื้อยเพิ่นเลี้ยงไอติม เลี้ยงเฟอ เลี้ยงเฟออันหยังก็เฮ้ย
เออป่า
เฟอป่าเฟอป่าบ้านเฮาบ่มี แซ่บแซ่บกินแบบ กินแบบคิดคิดฮอดนั่นเด้คันสิกินแบบให้อิ่มจุกๆน่ะสองถ้วย อันนี้กินแบบคิดฮอด ถ้วยเดียว เฟอปลาแซ่บหลาย กินหลังจากกินเฟอปลาแล้วเราก็ไปกินไอติม กินไอติมแล้วแล้วก็ มาแวะตลาดซื้อกับข้าวเข้ามานี่แหละตลาดหลังบ้าน เอาสำจานหนึ่งก็พอเนาะนาง เดี๋ยวสิกินบ่เบิด แต่กะทิ่มได้นี่เฮาบ่อยู่นี่เอ้ยเราบ่เฮ็ดกินได้นี่ ทิ่มเนาะ มักหุ่งนี่นะ
บ่แล้วคันอยากถิ่ม
หึ
ถิ่มรถแล้วคันอยากถิ่ม
เอานี่น่ะมันก็สิโป่งๆล่ะ เอาเอาเก็บไว้ก็สิหกตู้เย็นน่ะที่ไผสิเฮ็ด
เออถิ่มรถ
อืม เพิ่นบ่เฮ็ดกับข้าวแล้วคันเฮาบ่อยู่ เวลาบ่หลายเพราะว่า ฟ้าวอยากเมื่อเกี่ยวข้าวเด้พี่น้อง เวลานะ เอื้อยเพิ่นก็ชวนไปพู้นล่ะไป เที่ยวทะเลาะทะเลก็ว่าไป ไปหากินกุ้งกินหมึกกินอาหารทะเลพู้นล่ะแต่ว่า เวลาเฮามันบ่เพียงพอ เพราะว่า ข้าวน้ำซ้ำปลาเฮาบ่ทันแล้ว นี่จุดประสงค์เฮามานี่ก็มามาบุญมาร่วมบุญ งานบุญกฐิน ก็บุญหลายไสยาวแหละพี่น้องเอ้ยจึงได้มา สาวแพงก็ทอดจิหล่ออุ่นจิหล่อนะ อีกทอดจิหล่อสู่เอื้อยกิน สาวเขาเอามาฝาก สาวเขาฝากมาให้ กับพี่มาพ่อบ่นะ
ทอด ทอดให้พี่ม้ากินลองเบิ่งบ่พอลายเลย
เอาคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อยาวๆล่ะ พ้อกันคลิปหน้าขอบอกขอบใจทุกผู้ทุกคนที่ติดตามเขาเบิ่งเขาชม สบายดีเด้อจ้าเด้อ